สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bank DekD พอดแคสต์ซึ่งจะเป็นพอดแคสต์ที่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆต่างๆที่ Bank DekD อยากเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel Bank DekD วันนี้เราอยู่ใน Bank DekD พอดแคสต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้คือวันที่ 9 เมษายนของทุกปี คือวันกองทัพอากาศของประเทศไทย อะไรคือวันกองทัพอากาศไทย ทุกวันที่ 9 เมษายนของทุกปี ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันกองทัพอากาศไทยกันได้เลยครับ วันกองทัพอากาศไทยจัดขึ้นทุกวันที่ 9 เมษายนของทุกปี เนื่องในเมื่อปีพ.ศ. 2464 กระทรวงกลาโหมได้พิจารณาเห็นว่ากำลังทางอากาศมิได้เป็นกำลังเฉพาะในด้านยุทธศาสตร์ทางทหารเท่านั้น แต่มีประโยชน์อย่างกว้างขวางต่อกิจการด้านอื่นๆด้วย จึงได้แก้ไขการเรียกชื่อจากกรมอากาศยานทหารเป็นกรมอากาศยาน และเป็นกรมทหารอากาศในเวลาต่อมา โดยให้อยู่ในบัญชาการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยตรง พร้อมทั้งได้มีการกำหนดยศทหารและการเปลี่ยนแปลงเครื่องแบบจากสีเขียวมาเป็นสีเทาดังเช่นปัจจุบัน โดยเมื่อวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2480 กระทรวงกลาโหมได้ยกฐานะกรมทหารอากาศ ได้ยกฐานะเป็นกองทัพอากาศ มีนาวาอากาศเอก พระเวชยันต์รังสฤษฎ์เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศคนแรกของกองทัพอากาศ จึงได้ถือเอาวันที่ 9 เมษายนของทุกปีเป็นวันกองทัพอากาศนั่นเอง ขณะที่กิจการการบินของไทยเริ่มต้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อมีชาวต่างชาติได้นำเครื่องบินมาแสดงให้ชาวไทยได้ชมเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2454 ทำให้ชนชั้นนำไทยเห็นว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีเครื่องบินไว้เพื่อป้องกันภัยที่จะเกิดแก่ประเทศชาติในอนาคต กระทรวงกลาโหมจึงได้ตั้งแผนกการบินขึ้นในกองทัพบก พร้อมทั้งได้คัดเลือกนายทหารบก 3 คน ซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะสมไปศึกษาวิชาการณประเทศฝรั่งเศส อันได้แก่ พันตรีหลวงศักดิ์ ไสยาวุธ ร้อยเอกหลวงอาวุธ สิขิกร และร้อยโททิพย์ เกตุทัต ทั้ง3ท่านนี้ในเวลาต่อมาได้รับพระราชทานยศและบรรดาศักดิ์ตามลำดับ คือพลอากาศโทพระยาเฉลิมอากาศ นาวาอากาศเอก พระยาเวหาสยาน ศิลปสิทธิ์ และนาวาอากาศเอก พระยาทยานพิฆาต และกองทัพอากาศได้ยกย่องให้เป็นบุพการีของกองทัพอากาศ ขณะที่นายทหารทั้ง3กำลังศึกษาวิชาการบินอยู่นั้น ทางราชการได้สั่งซื้อเครื่องบิน รวมทั้งมีผู้บริจาคเงินร่วมสมทบซื้อด้วยเป็นครั้งแรก จำนวน 8 เครื่อง คือเครื่องบินเบรเกตปีก 2 ชั้นจำนวน 4 เครื่อง และเครื่องบินนิเออร์ปอปีกชั้นเดียวจำนวน 4 เครื่อง อันอาจกล่าวได้ว่ากำลังทางอากาศของไทยเริ่มต้นจากนักบินเพียง 3 คน และเครื่องบินอีก 8 เครื่องเท่านั้น การบินของไทยในระยะแรกได้ใช้สนามม้าสระปทุม หรือราชกีฑาสโมสรในปัจจุบันเป็นสนามบิน แต่ด้วยความไม่สะดวกหลายประการ บุพการีทั้ง 3 ท่านจึงได้พิจารณาหาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมต่อการบิน และได้เลือกเอาตำบลดอนเมืองเป็นที่ตั้งสนามบิน พร้อมทั้งได้ก่อสร้างอาคาร สถานที่โรงเก็บเครื่องบินอย่างถาวรขึ้น เมื่อการโยกย้ายกำลังพล อุปกรณ์และเครื่องบินไปไว้ในที่ตั้งใหม่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2457 กระทรวงกลาโหมจึงได้สั่งยกแผนกการบินขึ้นเป็นกองบินทหารบก ซึ่งถือได้ว่ากิจการการบินของไทยได้วางรากฐานอย่างมั่นคงขึ้นแล้ว ตั้งแต่บัดนั้นมา กองทัพอากาศจึงถือเอาวันที่ 27 มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกกองทัพอากาศนั่นเอง นับตั้งแต่นั้นมาบทบาทของกำลังทางอากาศก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญ และมีการพัฒนาอย่างเป็นลำดับ นับตั้งแต่การเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 กับพันธมิตรในยุโรป เมื่อปีพ.ศ. 2460 ซึ่งทำให้ชื่อเสียงและเกียรติภูมิของชาติเป็นที่ยอมรับ และยกย่องเป็นอันมาก และทางราชการได้ยกฐานะกองบินทหารบกขึ้น เป็นกรมอากาศยานทหารบกในเวลาต่อมากำลังทางอากาศได้พัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติทางด้านต่างๆ อันเป็นรากฐานของกิจการหลายอย่างในประเทศไทย อาทิ การบินส่งไปรษณีย์ทางอากาศ การส่งแพทย์หรือเวชภัณฑ์ทางอากาศเป็นต้น และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด และเรื่องราวที่น่าสนใจของวันกองทัพอากาศไทย ทุกวันที่ 9 เมษายนของทุกปี ถ้าว่าชอบคลิปนี้ อย่าลืมชวนเพื่อนๆฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันกองทัพอากาศไทย ทุกวันที่ 9 เมษายนของทุกปีกันด้วยนะครับ ถ้าว่าชอบคลิปสนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ต่อไป และพบกันใหม่ EP หน้า EP หน้าจะเป็นวันอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ สิ้นสุดการฟังพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันใน EP หน้า EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ